สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้ามาสู่คอร์ส Online Marketing ในบทเรียนที่ 3 นะครับ ในวิดีโอ 2 บทเรียนแรกนะครับ ผมก็ได้สอนนะครับเทคนิคเบื้องต้นพื้นฐานกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ มาในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงกันนะครับ ก็คือการเตรียมตัวก่อนนั่นเองก็คือในเรื่องของเครื่องมือนะครับในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ ว่าเราควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ที่จะเป็นสื่อหรือเป็นปัจจัยเนี่ยในการช่วยนะครับให้เราเนี่ยทำการตลาดออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนนี้ ผมก็อยากจะปรับ mindset ให้กับเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยคือการลงทุน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับเข้าใจแบบผิดๆว่าการที่เราทำธุรกิจหรือจะไปสมัครเป็นตัวแทนช่วยขายเนี่ยนั่นคือการลงทุนแล้วใช่ครับนั่นคือการลงทุนแล้วแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับมันยังมีการลงทุนอย่างอื่นอีก เช่นลงทุนให้กับตัวเองครับ ลงทุนให้กับตัวเองก็อาจจะเป็นการพัฒนาตัวเองซื้อคอร์สดีๆมาเรียนนะครับเหมือนกับที่เพื่อนๆมาเรียนคอร์สวิดีโอแบบนี้นี่ก็คือการลงทุนให้กับตัวเองเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเรานะครับเพราะว่าทักษะที่เรามีจะเป็นตัวบ่งชี้ความสามารถในการทำเงินของเรา เหตุผลที่เรามีรายได้เพียงแค่เท่านี้ก็เพราะว่าเรามีทักษะเพียงแค่เท่านี้ถูกต้องใช่ไหมครับ อ่ะ การลงทุนแบบที่2นะครับก็คือการลงทุนในเรื่องของการทำการตลาด ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้นะครับเริ่มที่จะ คิดแล้วว่าจะลงทุน ค้าขายอะไรดีแต่ไม่ได้มาคิดถึงนะครับว่าเมื่อเรามีสินค้าหรือบริการแล้วเนี่ยเราจะลงทุนทำการตลาดอย่างไร อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับคือบางคนคิดแต่เพียงว่าแค่ผลิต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  นะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวสินค้ามันจะเดินไปขายตัวมันเองได้ซึ่งผมบอกได้เลยว่าสินค้าหรือบริการมันไม่มีขา ถ้าเพื่อนๆอยากให้คนนะครับเข้ามาซื้อหรือเข้ามาใช้บริการเราก็จะต้องโปรโมทนะครับทำการตลาดออกไปหรือป่าวประกาศออกไปซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีงบนะครับที่เพื่อนๆจะต้องแบ่งเอาไว้เลยเพื่อใช้ในการทำการตลาด ในช่วงแรกๆอาจจะแบ่งงบมาลงโฆษณาบ้างเดือนละ 1,000 2,000 อันเนี้ยเขาเรียกว่างบในการทำการตลาดการลงโฆษณานะครับการซื้อ media buy ก็คือซื้อ ad ตามโฆษณาตามเว็บบอร์ดต่างๆที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายหรืออาจจะไปทำโฆษณากับ Facebook Fanpage นะครับอาจจะไปลงโฆษณา Google AdWords หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นการจัดโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายก็ได้ นี่เขาเรียกว่าการลงทุนทำการตลาดทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจแบบนี้นิดหนึ่งนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเขาเรียกอะไรมักตะนีทีเหนียวพูดแบบนี้แล้วกัน ประมาณว่าอยากจะได้แต่ไม่อยากเสียซึ่งผมบอกได้เลยครับบนโลกใบนี้นะครับไม่มีหรอกครับ ที่แบบว่าได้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 อย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆจะต้องรู้จักเสียก่อนแล้วค่อยได้ครับ คือพูดง่ายๆให้ก่อนแล้วค่อยรับอย่าคิดแต่เพียงว่าจะไปเอาอะไรจากลูกค้าแต่ลองมานั่งคิดว่าวันเนี้ยเราจะส่งมอบอะไรดีๆออกไปให้กับลูกค้าหรือผู้สนใจให้ได้มากที่สุด แล้วเพื่อนๆจะมียอดขายเข้ามาแบบถล่มทลายเลยครับ และสุดท้ายนะครับคือการลงทุนให้กับคนรอบข้าง การลงทุนให้กับคนรอบข้างนะครับก็หมายถึงว่าการแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปนั่นเอง กับคนรอบตัวเราเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยผมเองก็ลงทุนให้กับคนรอบข้างก็อย่างเช่นอาจจะแชร์เป็นแนวคิดนะครับเป็นวิธีคิดเหมือนกับที่ผมทำวิดีโอตัวนี้ออกมาเนี่ยคือการลงทุนให้กับคนรอบข้างนะครับเรารู้จักเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งมอบคุณค่าในตัวของเราเนี่ยออกไปให้กับคนรอบนอกอีกที ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ตัวเงิน เพราะว่าผมเชื่อว่า คนเรานะครับมีจุดสำเร็จไม่เท่ากัน บางคนอาจจะบอกว่าฉันต้องมีรายได้ 30,000 บางคนอาจจะต้องมีรายได้ 300,000 หรือ3 ล้าน ถึงจะเรียกว่าสำเร็จถูกไหมฮะแต่ถ้าวันนี้นะครับเรามานั่งคิดกลับกัน ถ้าวันนี้เราสามารถส่งมอบคุณค่าในตัวของเราเนี่ยออกไปได้แล้วเราเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น แล้วให้เขาเนี่ยอยากสำเร็จเหมือนกับเรา ผมเชื่อว่านั่นแหละครับคือคนที่สำเร็จอย่างแท้จริง คือเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับคนรอบตัวได้นั่นเองนะครับเนี่ยครับเรียกว่าคนสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ดูวิดีโอของผมอยู่นะตอนนี้เพื่อนๆเองก็เป็นคนที่สำเร็จได้ครับถ้าเพื่อนๆอยากเป็น นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะครับเริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มลงทุนให้กับตัวเองนะครับลงทุนทำการตลาดแล้วก็เริ่มที่จะลงทุนให้กับคนรอบข้างได้แล้วครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาละ สิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีเลยคืออย่างแรกเลยครับเป้าหมายครับ เป้าหมายที่ชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าคนเราเนี่ย ไม่มีคำว่าล้มเหลวแล้วครับถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่อนุญาตให้ความล้มเหลวเข้ามาในชีวิต คนที่บอกว่าชีวิตตัวเองล้มเหลวก็เพราะว่าเราอนุญาตให้ความล้มเหลวเข้ามาในชีวิตถูกต้องไหมครับ คำว่าล้มเหลวไม่มีอยู่จริงครับนอกจากคำว่าล้มเลิก อันนี้ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วนะครับไม่เชื่อลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับทำแบบมุ่งมั่นทำแบบสม่ำเสมอแล้วไม่เลิกดูผมเชื่อว่ายังไงก็สำเร็จ คนที่จะไม่ล้มเหลวนะครับคือคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือมีความชัดเจนในเป้าหมายมากว่าฉันอยากได้นี่ ฉันทำวันนี้ไปเพื่ออะไรเพื่อใคร นะครับเพราะว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้รู้นะครับว่าเราเนี่ยสำเร็จเมื่อไหร่ คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตคือคนที่ไม่มีอนาคตครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ก็เพราะว่าเขายังไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาทำไปทำไม เขาทำไปเพื่ออะไร แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตของเขาหน้าตาเป็นแบบไหนครับ จริงไหมครับ 2นะครับ ใจที่มุ่งมั่นและลุยไปข้างหน้า ท้อแค่ไหนก็ไม่ถอยครับ ใจนี่สำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เก่งอย่างเดียวไม่เกี่ยวครับ เก่งไม่เก่งผมบอกได้เลยว่าทุกธุรกิจไม่เกี่ยวกัน เพราะคนไม่เก่งก็ฝึกให้เก่งได้ครับ ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิด ทุกคนล้วนแต่จะต้องมาฝึกก่อนทั้งนั้น เหมือนกับเพื่อนๆนะครับ ต้องไปเรียนปริญญา ถูกไหมครับ ถึงจะจบไปรับเงินเดือน 15,000 ได้ 20,000 30,000 มีไหมครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องเรียนแล้วไปรับเงินเดือนเลย ไม่มี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะต้องมีคือใจครับ ความอึด สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ไม่ได้วัดกันที่เก่งไม่เก่ง แต่วัดกันที่ว่าใครเจ๋งกว่ากัน ใครอึดกว่ากัน อึดแล้วพัฒนามากกว่า นะครับ เรื่องใจนี่สำคัญ เพราะว่าผมเชื่อว่าในช่วงแรกครับ เมื่อเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเองก็มักจะดูเป็นตัวตลก แต่เมื่อเราทำสิ่งนั้นสำเร็จ คนที่หัวเราะเยาะเราจะยังยืนอยู่ที่เดิมครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ท้อได้แต่อย่าถอย เขาถึงบอกไงว่าท้อเนี่ยมันมีไว้ให้ลิงถือ โลกมันมีไว้เหยียบ ไม่ได้มีไว้แบกครับ และสุดท้ายนะครับ ปัจจัยที่ควรจำเป็นจะต้องมีเลยคือเงินครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าวันนี้คิดว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเพื่อนๆเองก็ต้องมีสภาพคล่องทางการเงินนิดนึงละ คืออาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ในช่วงแรกที่ผมเองเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ ก็ใช้เงินไม่เยอะ ผมเองเนี่ยเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่เรียนอยู่ปี 2 ก็ใช้เงินค่าขนมที่คุณแม่ให้มาเนี่ย แต่เราแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ในเรื่องของการลงทุนพัฒนาตัวเอง ลงทุนทำการตลาด แล้วก็เอาสิ่งที่เราได้ทั้ง2อย่างเนี่ยเอามาเป็นการลงทุนให้กับคนรอบตัว สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดเป็น branding คนก็วิ่งเข้ามาหาเราเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจำเป็นต้องมี ใครที่บอกว่าเงินไม่สำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยว่า คนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญเนี่ยมีอยู่2ประเภท คือ1คนที่ไม่มีเงินครับ กับ2คือคนที่หาเงินไม่เป็น ถ้าวันนี้นะครับบอกว่าเงินไม่สำคัญ งั้นก็ไม่ต้องทำงานแล้วครับ เพราะทุกวันนี้เราเอาเวลาวันละ8ชั่วโมงเพื่อไปแลกกับเงินเดือนถูกไหมฮะ เราเอาเวลาแลกกับเงิน แต่ถ้าวันนี้บอกว่าเงินไม่สำคัญก็ไม่ต้องซื้ออะไรสิครับ วันนี้ก็อิ่มทิพย์เอา จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเงินสำคัญ แต่เงินไม่ใช่ที่สุดของชีวิตครับ เงินซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ แต่เงินซื้อความอบอุ่นในครอบครัวไม่ได้ แต่เงินสำคัญมาก เงินไม่ใช่พระเจ้า แต่เงินคือตัวแทนของพระเจ้า แต่ก็ต้องเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า อย่าเห็นเงินเป็นพระเจ้า แต่จงทำตัวเป็นพระเจ้าของเงิน คือรู้จักบริหารจัดการเงินให้เป็น ไม่ใช่ว่าได้มาเท่าไหร่ก็หมด นะครับ คนเราเนี่ย จะรวยไม่รวยไม่ได้วัดกันที่ว่าหาเงินได้เดือนละเท่าไหร่ แต่จะรวยหรือไม่รวยวัดกันที่ว่าวันนี้เหลือเงินเก็บอยู่เท่าไหร่มากกว่า ถูกต้องไหมครับ ต่อให้วันนี้มีรายได้เดือนละล้าน แต่ถ้าใช้หมดเลยแม่งก็เป็นคนจนได้เหมือนกัน แต่ถ้าวันนี้นะครับ มีรายได้เดือน1 20,000 30,000 แต่รู้จักลงทุนลงทุนลงทุนและลงทุน ผมเชื่อว่ายังไงวันหนึ่งเพื่อนๆก็เป็นคนรวยได้ครับ แต่ถ้าวันนี้เอาแต่เก็บเงิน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  ผมเชื่อว่า ชาตินี้ก็ไม่รวยครับ ทุกวันนี้นะครับ การเก็บเงินนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ใครรวยครับ การประหยัดไม่ได้ช่วยให้ใครรวย แต่เราจะต้องรู้จักในการสร้างรายได้เพิ่มครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังคงมีรายจ่ายหลายช่องทาง แต่ยังคงมีรายรับช่องทางเดียวอยู่ ผมเชื่อว่าไม่มีคำว่ามั่นคงในชีวิตหรอกครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่จำเป็นในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ เบื้องต้นเลยนะ อย่างแรกเลยที่จำเป็นจะต้องมีก็คือ Hosting กับ Domain Name Hosting ก็คือเจ้าตัว ฐานข้อมูลที่เป็น Database ที่เราจะเอาไปเก็บนั่นเอง แล้วก็ Domain Name ก็คือชื่อเว็บไซต์ ถ้าพูดง่ายๆก็คือการสร้างเว็บไซต์หรือว่าบล็อกของตัวเองนั่นเอง ถูกไหมฮะ บนโลกออนไลน์นะครับ อย่างที่ผมได้เคยเกริ่นไปใน 2 วิดีโอที่แล้วว่า ข้อเสียของมันก็คือมันไม่เห็นหน้ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เหมือนเวลาเพื่อนๆนะครับ จะซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องตามไปดูที่เว็บไซต์ของเจ้าของก่อน มันน่าเชื่อถือจริงไหม มันมีตัวตนอยู่จริงไหม ถูกไหมครับ เนี่ยครับ สิ่งสำคัญเลยคือ hosting กับ domain name แล้วก็เตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้เจ้าตัว domain name เนี่ย เวลาจะจดเนี่ย พยายามจดให้มันเป็นคำที่ จำง่ายอ่ะ บางคนนะฮะไปจดแบบว่า domain name แบบยืดยาวเลยอะแล้วเวลาลูกค้าจะ พิมพ์นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราเนี่ย ก็เข้าไม่ถูกเพราะว่าจำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นแค่คำ2พยางค์หรือ3พยางค์ที่จำง่ายๆดีกว่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการจด domain name 2นะครับก็คือคอนเทนต์หรือเนื้อหา เนื้อหาเนี่ยจะต้องคุณภาพนิดนึง หมายถึงว่าไม่ใช่เข้าไปนะครับ เนื้อหา ปนกันเละเทะมั่วไปหมดนะครับ1บรรทัด1สีนะครับ เคยเห็นไหมบางคนเข้าไปในเว็บไซต์บางเว็บที่เป็นเว็บบล็อกอะที่คนออกแบบเขา ออกแบบเองอะแล้วดูไม่เป็นมืออาชีพอะมีตัวอะไรวิ่งว่างวิ่งว่างเต็มไปหมดดูแล้วรำคาญลูกตาดูแล้วรกอะฮะ1บรรทัดก็1สี แล้วก็มีสีพื้นหลังทับกันมั่วไปหมดนะครับ ผมดูแล้วผมปิดทิ้งเลย คือเว็บไซต์นะครับ หลักในการออกแบบเลยคืออย่าให้ลูกค้าคิดเยอะ มีหลักข้อเดียวเลยครับ อย่าให้ลูกค้าคิดเยอะ เราจะต้องวางแผนให้ดีว่าเวลาเราออกแบบเว็บไซต์เนี่ย จะวางคอนเทนต์ จะวางเมนู จะวางปุ่มตรงไหน ให้เข้ามาแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องคิดเยอะนะ อยากจะซื้อซื้อได้ที่ปุ่มนี้ อยากจะหาหาได้ที่ปุ่มนี้ นะครับ นี่คือหลักเบื้องต้น อันนี้ผมจะไม่ลงลึก 3นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเรามี hosting domain name มีเนื้อหาแล้วก็ต้องมีบล็อก ไอ้บล็อกก็คือเราก็เลือกเอา ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ฮิตกันอยู่ 2 ยี่ห้อก็คือ Blogger ของ Google กับอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ WordPress แต่ถ้าเป็นตัวผมเนี่ย ผมจะฮิตก็คือ WordPress มากกว่า เพราะว่า WordPress เนี่ยรองรับปลั๊กอินหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายที่มันทำให้เว็บไซต์ดูยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็สามารถเอาตัว WordPress เนี่ยไปสร้างเป็นหน้า Squeeze Page เป็นหน้า Sale Page ที่เอาไปปิดการขายโดยเฉพาะได้นะครับ แล้วก็ 4 นะครับก็คือทำเป็นระบบ Auto Responder คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าบนโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าวันนี้เราไม่มีระบบที่ทำงานแทนเรานะครับ เพื่อนๆจะต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต คือต่อให้ว่าเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ จะขายดิบขายดีให้ตายแค่ไหน แต่ถ้าวันนี้ยังไม่มีระบบ ที่เป็นอัตโนมัติที่คอยตอบกับลูกค้าแทนเราได้อะไรได้นะครับ เหนื่อยตลอดครับ จะเป็น Active ทันทีจะไม่ใช่ Passive ละ ซึ่งไอ้เจ้าตัวระบบ Auto Responder เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ในเชิงของ Email Marketing คือเก็บ list รายชื่อของลูกค้าเข้ามาด้วยอีเมล แล้วก็เจ้าระบบตัวนี้มันก็จะคอยส่งอีเมลเนี่ยไปคุยกับผู้สนใจแทนเราเอง ตามที่เราได้เซตอีเมลไว้ ซึ่งบริการไอ้เจ้าตัวระบบ Auto Responder เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย Internet Marketer หลายคนนะครับเขาก็นิยมใช้บริการของ GetResponse คือไอ้พวกเนี้ยไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Channel YouTube ของผมมีสอนไว้หมดแล้ว ไอสอนเรื่องการทำระบบ Auto Responder นะครับ สอนทำอีเมล Follow Up มีไว้หมดเลยนะครับ ลองไปเรียนคอร์ส Advanced Marketing ได้นะครับ จะมีอยู่ใน Channel ของผม แล้วก็ 5 นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือการทำอีเมล Follow Up บนโลกออนไลน์นะครับ เราจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดคำ3คำนี้กับเราก่อน คือ 1. รู้จัก 2. ชอบพอ และ 3. เชื่อถือ แต่มันจะเกิดคำ3คำนี้ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเป็นคนส่งมอบคุณค่าดีๆให้กับเขาก่อน ก็เหมือนคนเราอะครับ ถ้าสนิทชิดเชื้อกันเวลาจะขายสินค้าบริการอะพูดง่าย แต่ถ้าอยู่ๆไม่รู้จักกันเดินเข้าไปขาย ยากแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวระบบ Email Follow Up เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆภาษาทางการตลาดเลยเขาเรียกว่าระบบ CRM หรือ Customer Relationship Management หรือระบบเชื่อมความสัมพันธ์หรือฐานข้อมูลลูกค้า ก็เหมือนกับเวลาเราทำประกันชีวิตนะครับ ทุกวันเกิดของเราเนี่ยเขาจะมักจะส่งเป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชเป็นการ์ดอวยพรมาให้ ก็เหมือนกันเลยครับ แต่อันนี้เอามาทำในเชิงของออนไลน์ไง ก็จะเป็นเรื่องของระบบอีเมล follow up คอย follow ลูกค้านะครับ ทีละฉบับทีละฉบับก็แล้วแต่ว่าเราจะเซตไป หรือว่าบางทีเป็นวันเทศกาลเราก็ส่งไปอวยพรลูกค้า มันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับลูกค้าหรือผู้สนใจนั่นเองนะครับนี่ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นจะต้องมีเบื้องต้นเลยบนโลกออนไลน์ คราวนี้นะครับก็จะมาดูในเรื่องของโปรแกรมนะครับในเรื่องการช่วยทำการตลาด จริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะถ้าไปในเรื่องของการตัดต่อรูปภาพนะครับก็จะใช้อยู่2โปรแกรม ก็จะเป็นโปรแกรม Photoscape นะครับแล้วก็โปรแกรม Photoshop ของผมใช้ CS6 นะ เจ้าตัวโปรแกรม Photoscape เนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้ง่ายนะผมเอาไว้ใช้ตัดต่อรูปภาพเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ถ้าต้องการที่แบบว่าได้เมนูเยอะๆหน่อยลูกเล่นเยอะๆหน่อยก็นี่เลยครับ Photoshop อย่าไปกลัวนะครับว่าไอ้โปรแกรมพวกนี้มันจะใช้งานยุ่งยากอะไรไม่ยากครับไปโหลดมาเลยแล้วลองทำลองเล่นเลยแรกๆผมก็ทำไม่เป็นครับก็ไปซื้อหนังสือที่ร้าน CS Book มาลองนั่งเปิดดูทุกวันนี้ก็ตัดต่อรูปภาพได้แล้วนะครับเราสามารถทำรูปภาพ present สินค้าเองนะครับทำเป็นโปสเตอร์ทำเป็นอะไร ดีกว่าครับ ช่วยได้นะครับแล้วก็2นะครับก็คือโปรแกรมในเรื่องของการช่วยอัดวิดีโอเหมือนกับที่ผมอัดวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมอยู่นะตอนนี้ครับก็ใช้โปรแกรมเนี้ย Camtasia Studio 8 อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดนะบางคนอาจจะถนัด Vegas นะครับแต่ผมบอกว่า Camtasia สำหรับตัวผมเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับเราอัดเสร็จปุ๊บเราก็ตัดต่อเอานะครับใส่เอฟเฟกต์ได้เบื้องต้น ก็เอาไว้สำหรับทำวิดีโอรีวิวสินค้าหรือบริการก็ได้นะครับและสุดท้ายนะครับอันนี้จริงๆผมเองก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันทำให้เราไม่ค่อยเกิดกระบวนการพัฒนา ก็คือเจ้าตัว iMacro เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไป search ดูใน Google นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขายเป็นพวก macro ที่เกี่ยวกับเป็นโปรแกรมในเรื่องการช่วยโพสต์ตาม Facebook Group ต่างๆก็ช่วยย่นระยะเวลานะครับในการโปรโมทสินค้าและบริการของเราได้แต่ถ้าเกิดเราเซตไม่ดีเนี่ยมันจะเข้าข่ายสแปมทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว iMacro เนี่ยถ้าจะใช้ก็ต้องดูให้ดี นะครับไปศึกษาให้ดีก่อนไอ้เวลาเราไปซื้อพวกโปรแกรมโพสต์ Facebook โพสอะไรเนี่ยจริงๆก็อย่างที่ผมบอกว่าการโพสต์เนี่ย เป็นวิธีการที่ได้ผลน้อยที่สุดถูกไหมฮะแต่เราโพสต์หรือโปรโมทเนี่ยเพื่อต้องการให้ลูกค้าหรือผู้สนใจเนี่ย รู้จักเราครับ จุดประสงค์คือต้องการให้เขารู้จักเราไม่ใช่ปิดการขายเพราะฉะนั้นไปทำความเข้าใจใหม่ นะครับ ก็เนี่ยคือ3โปรแกรมเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดใครอาจจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัว FileZilla ที่เอาไว้อัพ พวกไฟล์ต่างๆขึ้นไปยัง hosting นะครับ แค่นั้นเอง ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับบางคนอาจจะใช้โปรแกรมเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ผมเองปกติผมเองก็ใช้อยู่แค่นี้ตัดต่อรูปภาพกับอัดวิดีโอ แล้วก็ในส่วนของความน่าเชื่อถือนะครับอย่างแรกเลยที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือ Facebook Profile จริงๆแล้วเนี่ย Facebook ก็มีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้มันน่าเชื่อถือ ถูกไหมครับบางคนไปเอารูปหมารูปแมวขึ้นนะครับอกหักรักคุดแม่งก็โพสต์ขึ้น Facebook หมด จริงไหม คราวนี้เวลาลูกค้าเขาตามไปเจอเราเนี่ยโอ้โห เจอแบบนี้เป็นผมผมก็ไม่ซื้อถูกไหมฮะวันๆเอาแต่ด่ากันมีแต่คำหยาบคายไปกินเหล้าไปเที่ยวมาก็มาขึ้นหมดมาดนักธุรกิจเลยครับเพื่อนๆจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะ branding ตัวเองยังไงให้เราคือนักธุรกิจรูปโปรไฟล์ถ่ายได้ไหมใส่สูทเนี่ย รูปไม่กี่บาทหรอกครับ แล้วก็โพสต์แต่สิ่งดีๆเลิกเอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมาปะปนกับเรื่องงานได้แล้ว คือแปลกนะครับบางคนเนี่ยอยากจะร่ำรวยอยากจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับแต่ก็ยังคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม มันก็เลยได้แต่ผลลัพธ์เดิมๆถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เปลี่ยนใหม่ครับผมเชื่อว่าคนเราถ้าความคิดเปลี่ยนการกระทำก็เปลี่ยนครับเมื่อการกระทำเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนครับ2นะครับก็คือ Facebook Fanpage ถ้าเกิดใครเคยเรียนคอร์ส Facebook Marketing กับผมนะจะรู้เลยว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียระหว่าง Facebook Profile กับ Facebook Fanpage Fanpage เนี่ยก็คือมันสามารถรับเพื่อนได้ไม่จำกัดแล้วก็คนที่มากดไลค์แฟนเพจของเราเนี่ยเวลาเราโพสต์หรือโปรโมทอะไรลงไปเนี่ยมันจะไปโผล่ที่ฟีดข่าวของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆขายสินค้าหรือบริการเนี่ย คือจะมีเว็บไซต์หรือไม่มีเว็บไซต์ก็ได้นะครับจะใช้แฟนเพจเนี่ยแทนเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันแล้วก็3นะครับโปรไฟล์ Google Plus บางคนอาจจะมองว่า Google Plus เนี่ยคนเล่นน้อยนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Google Plus เนี่ยมันติด SEO ค่อนข้างง่ายมาก คือสมมตินะฮะว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องการ search ถึงความน่าเชื่อถือของเพื่อนๆเนี่ยเขาอาจจะเอาอีเมลของเพื่อนๆไป search ใน Google หรืออาจจะเอาชื่อหรือนามสกุลของเพื่อนๆเนี่ยไป search ใน Google เนี่ยมันจะขึ้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้นะครับตามหาตัวกันไม่ยากครับขอแค่รู้เบอร์โทรนะครับอีเมลนะครับหรือว่าชื่อเนี่ยเอาไป search ใน Google เจอแทบจะทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาตามมาเจอเนี่ยก็ขอให้เขาตามมาเจอแบบน่าเชื่อถือด้วย นะครับ4นะครับก็คือ Channel YouTube อันนี้นะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะแต่นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าทำดีกว่าวะ การทำการตลาดด้วย video marketing นะครับผมว่าเป็นการตลาดที่น่าเชื่อถือนะครับได้ยินทั้งเสียงเห็นทั้งรูปภาพเห็นทั้งหน้าตาเนี่ยผมว่ามันสามารถสื่ออะไรถึงตัวเราออกไปให้ผู้สนใจเนี่ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นมันจะเกิดครบเลยครับ3คำรู้จักชอบพอเชื่อถือ เพราะฉะนั้นนะครับ Channel YouTube เนี่ยถ้าทำเนี่ยเราก็ทำเอาไว้รีวิวสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยได้หรืออาจจะเอาไว้ทำไว้นำเสนอเป็นวิดีโอสิ่งดีๆตอบกลับไปให้กับผู้สนใจก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ Line ID ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทำให้ผู้สนใจเนี่ยติดต่อกับเราได้ง่ายยิ่งขึ้น สำคัญนะฮะ คือบางทีเนี่ยเรามีช่องทางการติดต่อให้ลูกค้าเนี่ยยิ่งง่ายยิ่งสะดวกเนี่ยโอ้โหเข้าทางเลย เพราะคนไทย เป็นประเทศที่ชอบอะไรที่มันง่ายๆสะดวกสะดวกไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์ความง่ายความสะดวกให้กับเขาด้วยนะครับก็คือในเรื่องของ LINE ID จริงๆผมว่าน่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ว่าเราปัญหามันคือว่าเราจะไปทำยังไงให้มันน่าเชื่อถืออันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆจะไปปรับแต่งจะไปทำภาพ cover ใหม่จะไปทำภาพโปรไฟล์ใหม่จะไปเปลี่ยนเนื้อหาไทม์ไลน์ใหม่ยังไงให้มันดูน่าเชื่อถือหรืออาจจะแยก Facebook ไปเลย Facebook ส่วนตัวก็ Facebook ส่วนตัว Facebook งานก็ Facebook งานนะครับ ก็จบไปนะครับกับอีกหนึ่งวิดีโอบทเรียนดีๆนะครับวิดีโอนี้นะครับก็ยังอยู่ในหมวดของทฤษฎีอยู่นะครับผมก็กะว่าเดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยเราจะเริ่มลงปฏิบัติกันบ้างแล้วเนาะนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจที่คอยเข้ามาให้ติดตามนะครับผมเองก็เป็นปลื้มเหมือนกันนะ เวลามีคนแบบว่ามาขอบคุณน่ะว่าเฮ้ยไม่เคยเจอคนแบบเราที่ทำอะไรก็แบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับก็สอนให้เขาฟรีเพราะผมไม่ได้คิดเงิน นะครับจริงๆต้องบอกว่าเงินนะผมมีมากพอแล้วแต่ทุกวันนี้ที่อยากได้คืออยากได้เพื่อนอยากได้ connection อยากได้มิตรภาพ ก็เลยทำเป็นวิดีโอดีๆแบบนี้ออกไปสอนกันแบบฟรีๆเลยซึ่งคอร์สแบบนี้นะครับ ถ้าไปซื้อเรียนก็หลายตังค์นะครับหลายพันหรือบางเจ้าเนี่ยดังๆหน่อยเขาก็คิดเป็นหมื่นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยว พบกันใหม่ได้นะครับในวิดีโอบทเรียนถัดไปครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
La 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 la.